มีข่าวสารของบรูโน่ กีมาไรส์มาพูดกันหน่อยนะครับ มีการเปิดเผยว่าค่าฉีกสัญญาของกีมาไรส์เนี่ยแบ่งจ่ายได้ สาม งวดนะครับ โอ้โห ทีมที่ได้ยินก็น่าจะหวานเจี๊ยบแหละครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากอาร์สนะครับ สื่อของสเปนครับ บอกว่าค่าฉีกสัญญาของบรูโน่ กีมาไรส์มิดฟิลด์ตัวเก่งของนิวคาสเซิลครับ สามารถแบ่งจ่ายได้เป็น สาม งวดดังต่อไปนี้ แข้งทีมชาติบราซิลนะครับ เติบโตและก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองกลางชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลย นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับนิวเนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูกับ สิบ แอสซิสต์จากการลงเล่น แปดสิบเจ็ด เกมรวมทุกรายการ ด้วยผลงานที่ดีแล้วก็น่าประทับใจเนี่ยทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรใหญ่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเปแอสเช บาร์เซโลนา เรอัลมาดริด ลิเวอร์พูล แล้วก็เชลซี แม้ว่าเขาจะเพิ่งต่อสัญญากับนิวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมารายงานนะครับบอกว่าข้อตกลงนั้นมีการใส่ค่าฉีกสัญญาของกิมาไรส์เอาไว้ที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ด้วยครับ ซึ่งทางอาร์สบอกว่าทีมไหนที่อยากได้ตัวกิมาไรส์ไปร่วมทีมนั้น สามารถแบ่งจ่ายค่าฉีกสัญญาออกเป็น สาม ก้อนตลอดระยะเวลา สาม ปีนะครับ ก็คือว่าปีละก้อนแหละ เชื่อว่านิวคาสเซิลเองก็ยินดีรับฟังข้อเสนอนี้ ข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาก็รับฟังแหละ หลังจากที่ทีมผลงานในฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับและหากว่าไม่ได้ไปเล่น ยู ซี แอล ในฤดูกาลหน้าจะส่งผลต่อเรื่อง Financial Fair Play อย่างหนัก ทำให้นิวคาสเซิลเองต้องการหาเงินเข้าสโมสรเหมือนกันนะครับ บรูโน่ กิมาไรส์ นักเตะคนนี้ครับ หลายทีมจับจ้องหลายทีมก็เหมือนว่าอยากจะได้นะครับ เพราะว่าฟอร์มดีฟอร์มเด่นเรอัลมาดริดบาร์เซโลนานะให้ความสนใจแน่ๆครับ ถ้าเป็นทีมต่างแดนอาจจะมีเงื่อนไขอื่นอีกก็ได้นะ อาจจะไม่ถึง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ล้านอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีอยู่นะครับ ทุกคนแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงกับบรูโน่ กิมาไรส์ควรย้ายไปทีมไหน สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม